The only bar that she loves sells sushi. The only paisley that she owns is on a Gucci bag. The only cause that she rocks is.
นู่นกล้องมาแล้วครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ พบกับพวกเราสองคนครับในช่วงวันสบายสบายสไตล์นายต้นตาลและพี่เทพโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ๊ะอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวมุนตะบุตตรี
มันใช่เหรอ
โอ้ย ไม่ใช่ ท่านผู้ชมครับ วันนี้มาตอบคำถามทางบ้านฮะเนื่องจากมี Comment เข้ามาบอกว่าช่วย compare หรือเปรียบเทียบให้หน่อยนะ
ครับ
บอกว่าลำโพงสองแบรนด์ประเภท Active Array Column เนี่ยนะฮะเนี่ยทั้งเสาทั้งยาวทั้งใหญ่เนี่ย
ครับผม อืม
ว่าเจ้า JBL EON วัน MK ทู ตัวนี้
ครับ
และนี่ฮะ EV Electro Voice EVOLVE 30M ว่ามันเหมือนมันแตกต่างกันอย่างไรอะไรโดดเด่นด้านไหนบ้างอะไรมีข้อจำกัดหรือข้อด้อยตรงไหนบ้าง
สามสิบเอ็ม ครับ
มาเรามาว่ากันท่านผู้ชม
ครับผม
คลิปนี้ก็สไตล์เราเช่นเดิมก็คือผมจะหาข้อสรุปมาแบบง่ายๆ สเปคสเปคเบื้องต้นเนี่ย
ครับ
เห็นพี่เทพบอกเอาต้องต้องคุยสเปคด้วยใช่ไหมพี่
กำลังวัตต์ใช่ไหม กำลังวัตต์สักหน่อย
อ่าได้ได้ได้นิดนึงนิดนึงนิดนึง
กำลังวัตต์เริ่มจากตัว EVOLVE สามสิบเอ็ม
อืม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 
อันนี้ก็ หนึ่งพัน วัตต์ Class D นะท่านผู้ชม
อ่าอ่าครับผม
ส่วน เอ็ม เค ทู JBL นะฮะอันนี้ก็คือ
อ่า
หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์พีคครับ
โอเคท่านผู้ชมเอาแค่นั้นเอาเรื่องกำลังวัตต์ที่หลายคนชอบชอบถามเรื่องนี้
ครับ
วันนี้ผมเจาะลึกให้โดยละเอียดนะครับว่าสองตัวนี้เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรถามว่าอย่างแรกถามว่าทำไมถึงเอาสองตัวนี้มาชนกัน
ครับ
นะฮะก็เพราะว่าท่านผู้ชมเม้นมาไม่ใช่เพราะว่าราคามันใกล้กัน
มันนิดเดียวเองนะ
ใช่ใช่ผมจดมาราคาท่านผู้ชมเอาเรื่องราคาก่อนนะเรื่องแรกคือเรื่องราคา
ครับ
JBL EON วัน MK ทู เนี่ยผมขออนุญาตดูนะเพราะผมจดข้อมูลไว้เยอะ
ครับ
ราคาตั้ง เก้าหมื่น
เก้าหมื่น
กับอีกสี่ร้อยด้วยนะ
ครับผม
ราคาโปรตอนนี้อยู่ ห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท
ว้าว
ขยับมา EV อ้าว
ครับ
EVOLVE 30M เนี่ยราคาตั้งอ่ะ เจ็ดหมื่นสองพันเจ็ดร้อย
อืม
ตอนนี้ราคาโปร ห้าหมื่นสองพันเก้าร้อย
อืม
อ่ะมัน ห้าหมื่น ไง ห้าหมื่นสองพันเก้าร้อย ของ EV กับ ห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อย ของ JBL สามพัน บาท
ครับผม
ต่างกันต่างกันยังไงอีกเอาเรื่องต่อมาง่ายๆผมบอกก่อนเลย
ครับ
เจ้า เอ็ม เค ทู เนี่ยมันมีแบต
มีแบตเตอรี่ในตัว
EVO ไม่มี
อ่า อันนี้ไม่มีแบตครับ
โอเคทีนี้ท่านผู้ชมฟังไปเป็นข้อๆนะ
ครับ
ซึ่งถามว่าโอ๊ยมาชนกันได้ยังไงอย่างที่บอกชนกันในแง่ของราคาเป็นหลัก
ก็ดิฟกันนิดเดียว
นะฮะ แบตของเจ้า เอ็ม เค ทู เนี่ยนะฮะก็อยู่ตรงนี้
อ่า อยู่ตรงนี้ครับผม
นะครับ จากที่ลองใช้งานมาก็ได้หลายชั่วโมงนะ
อือฮึ
ในสเปคผมไม่แน่ใจว่าระบุไว้กี่ชั่วโมงนะเดี๋ยวเดี๋ยวแนบข้อมูลเพิ่มเข้าไปนะ
ครับผม ครับ
แต่ว่าเอาการใช้งานจริงที่ที่ลองใช้งานมาก็เปิดฟังเพลง สองสาม ชั่วโมง
อือฮึ
ก็ยังโอเคอยู่
ครับผม
นะครับท่านผู้ชมเรื่องต่อมาเรื่องของการพกพาเนี่ยเจ้า EON วัน MK ทู เนี่ย
อ่า
มันจะสะดวก
ยังไงฮะ
สะดวกยังไงรู้ไหม
ครับ
ในเรื่องของ การจัดเก็บ
อ๋อ
คือเรื่องการพกพาคือก่อนจะพกพาก่อนจะยกย้ายถ่ายโอนเนี่ยมันต้องจัดเก็บ
ครับ ครับผม
EON วัน เอ็ม เค ทู เนี่ยสามารถที่จะนำนะครับเสานะครับเสาของเขาที่เป็น spacer แล้วก็แบตเตอรี่รวมไปถึงลำโพงกลางแหลมใส่ไปด้านหลังของตู้ได้ที่เป็นซับวูเฟอร์
แล้วก็ล็อกเก็บ
มีกิ๊บล็อกอะสะดวกสะดวกนะครับในการพกพาในฝั่งของ
อือฮึ
EV ก็ไม่ต้องน้อยใจไป
ครับผม
<laughs> เขามีนี่มาให้กระเป๋ากระเป๋า
อ๋อ เป็นกระเป๋าสำหรับใส่ตัวนี้นะ
ที่เก็บ ชุดกลางแหลม
ชุดกลางแหลม
ท่านผู้ชมก็สะดวกอยู่นะเอออ่ะทีนี้ต่อในเรื่องของ
นอนอ
น้ำหนักน้ำหนัก
ครับผม
นะฮะอ่ะให้พี่เทพเล่าดีกว่าว่ามาเลย
อ่ะ ในส่วนของน้ำหนักนะครับเริ่มจาก
ครับ
อ่า ตัวฝั่งคุณตาลก่อน
เอ็ม เค ทู
อ่า JBL EON วัน เอ็ม เค ทู ครับน้ำหนักชั่งเมื่อเช้า
ครับผม โอ้โห
สิบเก้า กิโลกรัมนะอันนี้กลมๆนะ
ครับผม
มันจะมีจุดนิดๆหน่อยๆ
อ่า อ่าโอเคปัดเศษว่าสิบเก้าโลยี่สิบโล
โอเค EVO สามสิบเอ็ม
ทีนี้ ครับ
ยี่สิบสี่ กิโลกรัมครับ
ก็มากกว่ากันไม่มากสี่โลห้าโลไม่เกินห้าโลอ่ะท่านผู้ชมประเด็นนี้ก็ผมว่าไม่มีนัยสำคัญ
ไม่เยอะมาก ครับผม ครับ ครับผม
นะต่างกันไม่มากนะครับแต่อย่างที่บอกไปเจ้านี่มันมีแบตในตัวนะอ่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบในกรณีที่ไปข้างนอกแล้วไม่มีจุดเสียบปลั๊กไฟ
อือฮึ อือฮึ
นะครับต่อจากเรื่องของน้ำหนักเราคุยเรื่องอะไรดีเรื่องของ Channel Input
Channel อ๋อ ที่อยู่ด้านหลังนี่ นะ
Channel Input เนี่ยเดี๋ยวทีมงานมาดูด้านหลังเลยเพราะว่าเรื่องการทดสอบเรื่องอะไรเนี่ยเราจะเล่าเป็นตอนสุดท้าย
โอเคครับ อือฮึ
นะฮะมาด้านหลังได้เลยนะครับว่ามันเหมือนหรือต่างกันอย่างไรบ้างโอเคอ่ะมาดูเรามาเริ่มกันที่ JBL ก่อนดีไหมฮะ JBL มีกี่ Channel นี่ไงห้า Channel
ห้า Channel
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่ะก็มี Input แตกต่างกันออกไป Combo สาม Phone แล้วก็ Minister Bluetooth อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ขยับไปที่ EVOLVE 30M EV อะนะเนี่ยเป็นไงหนึ่ง สองสาม
ตัวนี้แปด Channel
สี่ห้าหก เจ็ด แปด แปด Channel ในส่วนของ Combo มีกี่ช่องอ้าวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
หก
Channel ห้า หก มีให้เลือกใช้งาน Combo เอ่ย อาร์ ซี เอ เอ่ยหรือแม้กระทั่ง
แล้วก็
Mini Ster In สามจุดห้า มิลนะครับ
ครับ
นะฮะท่านผู้ชมอันนี้เรื่อง Channel Input นะนะ Output ก็จะมีอ่านี่ตรงนี้ Mix Out นะครับผมอะไรแบบนี้นะอ่ะในฝั่งของ JBL ก็จะมีช่อง Output ที่เป็น Pass Through Out หนึ่งช่องนะครับเป็น phone นะเนี่ยนะฮะท่านผู้ชม
Pass through ครับ
ทีนี้ความแตกต่างที่มันอยู่ภายใน Digital Mix ทั้งสองตัวเนี่ย
อือฮึ
ที่ผมหาข้อมูลมาให้แล้วนะท่านผู้ชมนะเอาเรื่องที่มันชัดๆนะ
ครับ
ฟังก์ชันที่อยู่ข้างใน
อ๋อ
ฟังก์ชัน ducking
เริ่มจาก JBL ก่อน
ducking เราคุยกันตรงนี้ผมคุยภาพรวมว่าเป็นฟังก์ชัน ducking ที่ JBL เนี่ยเห็นไหมฮะ ducking by Soundcraft
อือฮึ
ducking ผมพูดแบบเร็วคืออะไรก็คือ เราสามารถจัด priority ได้ ถ้าเราพูดไมค์อยู่หรือเราเปิดเพลงอยู่เงี้ยเอาเป็นว่าเราเปิดเพลงอยู่นะครับ แล้วเราพูดไมค์เข้าไปนะครับเสียงเพลงจะลดหรี่ลงในช่อง
ครับ
priority โดยอัตโนมัติ
อืม
อารมณ์ว่าโหมด ดี เจ นะท่านผู้ชม
เหมือนโหมดดีเจเลย
คือคือเขามีให้ข้างในข้างในเนี่ยสามารถปรับได้โดยละเอียดนะครับผม
ครับผม
ในฝั่งของ EV Evo ไม่มีนะ
ไม่มีครับโหมดนี้ไม่มีครับผมไม่มี
อ่าไม่มีนะตัวนี้นะครับผม ไม่เป็นไรผมเปรียบเทียบมาให้ดูให้เห็นภาพเฉยๆนะฮะ ข้อต่อมาเรื่องของลำโพงเราต้องคุยกันเรื่องเอฟเฟกต์พวก Active Array Column เอฟเฟกต์เขาจะโดดเด่น
ครับ
JBL เขียน Effect Processing
อือฮึ
นะฮะ Effect Processing เนี่ยกดเข้าไปปึ้ง จะมีอะไรบ้าง Reverb Delay รัดคอนะครับ
คอรัสครับ
ขอบคุณครับเล็กๆ น้อยๆท่านผู้ชม เขามีเอฟเฟกต์ให้จะเรียกว่าสาม rack หลักๆ ได้ไหมนะฮะ คือมี สาม ส่วน ทีนี้เมื่อเราเข้าไปใน Channel เนี่ย ผมยกตัวอย่างผมเข้าไป Channel หนึ่งนะครับ ผมกด Channel หนึ่งตรงนี้ได้ไหม Channel หนึ่งปึ้ง อ่านี่โอเค อยู่ Channel หนึ่งแล้วนะครับ เราเข้าไปในส่วนของ Effect Send นะครับ นี่ไง ในแต่ละ Channel จะมี เอฟเฟกให้ใช้สาม rack เห็นไหม
อ่า
Reverb Delay Chorus
สามรูปแบบเสียง
เออ ต่อ Channel นะท่านผู้ชม
ครับ
นี่ระดับ Digital Mix เลยนะ
อืม
Digital Mix บางตัวหนึ่งใส่ได้ไม่กี่ rack เองนะ
ครับผม
นี่ให้ถึงสาม rack เลยนะนะครับ ใส่ได้สามเอฟเฟกอะว่างั้นเถอะใครจะเรียกแบบไหนดีนะครับท่านผู้ชม
อ่า
ได้กี่ Channel อ่ะผมไปดูก่อน Channel สี่ มีไหมผมไปดูก่อน F Channel สี่ ก็มี Channel ห้า จะไม่มีเอฟเฟกเพราะเป็น Channel ของบลูทูธ
ไว้เปิดเพลง
อืม
ครับ
ในฝั่งของ EV กดเข้ามาดูฮะ จริงๆแล้วก็มีแอปนะ แต่ว่าผมมาเล่นกันสดๆหลังเครื่องเลยมาตอบคำถามคุณลูกค้านะท่านผู้ชมนะ คือหลังเครื่องกันในแอปก็ทำได้เหมือนกันนะครับ อ่ะเอฟเฟกของทาง EV เนี่ย มันมีเอฟเฟกหนึ่งและเอฟเฟกสองอันนี้คือจาก Master Setup นะท่านผู้ชมนะ เอฟเฟกหนึ่งและ เอฟเฟกสองมีสอง rack ใช่ไหมกดเข้าไปดูทีละอันปึ้ง
อ่า
เอ๊ะ มันมีทั้งหมดเป็น preset ฮะ
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง preset
อืม
สำหรับเอฟเฟกตัวที่หนึ่ง rack ที่หนึ่งนะฮะ ย้อนกลับไป เอฟเฟกที่สองมีอีก
แปด
แปด ยี่สิบสองบวกแปดเท่ากับ
สามสิบครับ
เฮ้ ตอบถูกท่านผู้ชมนะ ยังไม่ตกเลขนะท่านผู้ชม
<laughs>
สามสิบ preset แตกต่างกันนะ คืออันนี้เป็น preset สำเร็จรูป เจ้า JBL เนี่ยเขาให้เลือกผสมเสียงกันเอง
ครับ
นะระหว่าง Reverb Delay Chorus เอ้ย แล้วแต่ชอบนะท่านผู้ชมนะว่าชอบแบบไหนนะ เนี่ยเรากดไปใน Channel เราก็จะสามารถที่จะเปิดค่าเอฟเฟกที่เราตั้งเอาไว้ เอฟเฟกหนึ่งและ เอฟเฟกสองของแต่ละ Channel ได้นะ เอฟเฟกช่อง สอง ช่อง สาม ช่อง สี่ ช่อง ห้า ช่อง ห้า ก็มีเอฟเฟกนะ ถ้าห้าทับหก
อ่า
และเจ็ดทับแปดไม่มีเอฟเฟกนะครับไม่มีเพราะว่าเขาเป็นบลูทูธเช่นเดียวกันนะผู้ชม
อันนี้จะไม่มีแล้ว ครับ
นี่แหละ ในส่วนของเอฟเฟกนะ เป็นไงฮะ ชัดเจนไหม เรื่องต่อมานะครับผมนะฮะ ในเรื่องของ อี คิว ไหม อี คิว
อี คิว นี่ไง
นี่ไง Main อี คิว นะครับ Enable เข้าไป อี คิว Main ท่านผู้ชมนะ อี คิว Main เนี่ยเขาจะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มี เจ็ด band เจ็ด ย่าน ซึ่งเป็นย่านที่เขา fix มา
fix มาแล้ว
หกสิบสาม หนึ่งร้อยหกสิบ สี่ร้อย หนึ่ง เค สองจุดห้า เค หก เค ไปจบ สิบสอง เค ท่านผู้ชม
ครับ
นะ back กลับไป เขามี Main อี คิว ให้ เจ็ด band
อ่ะ แล้วมีอีก
มี Aux อี คิว ให้ด้วย เจ็ด band เช่นเดียวกันนะท่านผู้ชม
อ๋อ Aux อี คิว ก็มีด้วย
ใช่นะฮะท่านผู้ชมฮะ
ยอด
ในฝั่งของ JBL บ้าง นี่มาดูในส่วนของ อี คิว กันบ้างอยู่ไหนเออ อี คิว Output อี คิว ไหมฮะ Output อี คิว ปึ้ง กดเข้าไป on ก่อน ตึ้มนะครับ
เป็นยังไงฮะ
นี่นะครับเขามีเป็น preset อ่ะ
อ่า
นะเป็น preset แบบว่า flat speech เค ที วี คาราโอเกะอะไรอย่างเงี้ยนะดี
อ่าฮะ
เจ คาเฟ่และสุดท้ายก็คือแบบ custom
อ๋อ
custom นะฮะ นี่กดเข้าไปเลย
จัดการเองใช่ไหม
ท่านผู้ชมจัดการเองถูกต้อง
ครับ
กดเข้าไป double click เราสามารถจัดการได้สูงสุดถึง แปด band เนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ห้าหก
ว้าว
เจ็ด แปด นะท่านผู้ชมนะไปที่สำคัญนะ
อ่าฮะ
ไม่ใช่แค่ แปด band นะ มันสามารถเลือกเนี่ย ดี บี ได้ เลือกนะครับ สามารถเลือกความถี่ได้กวาดความถี่ได้เองว่าจะเอาย่านไหน ท่านผู้ชมละเอียดมากๆนะในฝั่งของ JBL รวมไปถึงปรับ Q ได้ความกว้างความแคบของกราฟนะ quality factor ท่านผู้ชมเป็นไงอ่ะเจ๋งมากๆเลยท่านผู้ชมนะทำให้เราเนี่ยสามารถปรับได้โดยละเอียดนะฮะคือเนี่ยจะเห็นรูปแบบการปรับ อี คิว ของแต่ละค่ายนะฮะ
ครับผม
ทาง JBL ก็ออกแนวแบบ parametric ที่เราสามารถเลือกได้หลายย่านหลาย band นะครับในฝั่งของ EV เนี่ยคือเขาก็คล้ายๆกราฟิกเหมือน fix มาให้แล้ว
เขาฟิกมาให้แล้ว
อะไรอย่างเงี้ยนะท่านผู้ชมนะ
ครับ
โอเค แต่ก็เป็น parametric เหมือนกันแหละนะฮะ
อือฮึ
แถมให้มีอะไรอีกนะครับ anti feedback นะครับ
แถมอีกแล้ว
JBL มีมี สอง แบบเลยแบบ Live anti feedback แล้วก็แบบ
อ่ะ
fix นะท่านผู้ชมนะ
แหมจัดเต็ม
จัดเต็มจัดเต็มมันสามารถจัดการเสียงหอนได้โดยอัตโนมัติหรืออัตโนมือว่างั้นเถอะนะพูดแบบเร็วๆนะ
ครับ
แล้วก็มี limiter
อ่า
ซึ่งให้สรุปเลยทางฝั่ง EV เนี่ยเขาไม่มี anti feedback ให้อ่ะโอเค จุดเนี้ยไม่เป็นไรนะครับ แต่ในส่วนของ limiter ก็ไม่มีเช่นเดียวกัน แต่เขาให้ตัวนี้มานะครับ
คืออะไรฮะ
compressor นะฮะ
ว้าว
ก็โอเคนะท่านผู้ชมสามารถ compress เสียงได้ผมชอบในเรื่องการ compress อยู่แล้ว
ใช้ง่ายๆเลยเนาะ
ถูกต้องเขาให้ค่าตรงเนี้ยนะแล้วก็เขาปรับ ratio ไว้แบบว่าคือยิ่งบิดมาก ratio ก็จะผันแปรตามการ comp มาท่านผู้ชม ผมอ่านใน manual แล้วนะฮะแต่ว่าไม่ได้ลง detail ลึกนักนะ ประมาณนี้ละกันท่านผู้ชม แล้วก็แถมให้นะท่านผู้ชมครับ เจ้า EV เนี่ยผมแถมให้นิดนึงแล้วกัน สิ่งที่ผมเห็นเข้ามานะ ต้องดูใน master สิ ต้องดูใน main main function นะนะ เอาละผมเอาเรื่องหลักๆนะท่านผู้ชมนะ เขาสามารถปรับ sub level ได้ ซึ่งผมอะไม่เห็นว่าเจ้า เอ็ม เค ทู อะเจ้า JBL อะปรับ sub level ได้นะครับ คือปรับไม่ได้อะนะครับ คือเขา balance มาให้เลยแต่ของ EV เนี่ยสามารถจัดการเรื่องของเลเวลของ sub ได้ท่านผู้ชม ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะ อันนี้ก็เป็นด้านหลังที่ผมยกตัวอย่างหัวข้อสำคัญสำคัญมา
ครับ
แนะนำให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะ เพราะว่าจริงๆอ่ะถ้าชนกันหมัดต่อหมัดทั้งหมด
ครับผม
detail เยอะมากนะครับ
Detailing เยอะมาก
ถูกต้องถูกต้อง นี่เรายังไม่ได้พูดในส่วนของแอปพลิเคชันเลย เอาเป็นว่าคือทั้งคู่มีแอปให้ใช้งานปรับหลังเครื่องก็ได้
อือฮึ ครับผม
ปรับที่ตัวแอปก็ได้ท่านผู้ชมฮะ แล้วก็ใช้งานง่ายทั้งคู่เลยนะครับสำหรับ
ครับ
JBL แล้วก็ Electro Voice นะครับ คือมันมีเยอะพี่เทพ อย่างเช่นช่อง Output นะ แต่ละตัวเนี่ยสามารถตัด Low Cut High Cut เนี่ยนะครับ ตัวนี้สามารถเลือก Channel Output แอล อาร์ อะไรแบบเนี้ยนะฮะ
อ่าถูกครับ
แล้วก็ยังมีในส่วนของฟังก์ชันเสริมอย่างพวก Bluetooth ที่ว่าโอเค
อ่า
control ได้ stream เพลงได้ทั้งคู่ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ ครับ
แต่ว่าในส่วนของ JBL เนี่ยสามารถทำอะไรนะที่บอกอะ
พิเศษ ที ดับเบิลยู เอส ครับผม
True Wireless Stereo ได้ถ้ามีเจ้า
อือฮึ
เอ็ม เค ทู สอง ใบ
ครับ
อะไรแบบนี้ผมพยายามรวบรัดให้สั้นที่สุดนะ ทีนี้ก็ประมาณนี้ผมว่าน่าจะครบเครื่องเพราะว่า detail ภาพรวมทั้งหมดของแต่ละตัวเนี่ยเราก็รีวิวแยกไว้แล้ว ผมไม่อยากให้คลิปนานจนเกินไปท่านผู้ชมอยากให้เห็นว่าเออมันต่างกันยังไงโดยโดยทัศนะของพวกเราสองคนในเบื้องต้นนะครับ
อ่าถูกต้องครับ ครับ ครับผม
และจากการทดสอบพูดถึงการทดสอบเลยดีกว่า
อ่า ครับผม
ทดสอบไปเลยในเรื่องของที่เราทดสอบใช้งานเนี่ย
ไมโครโฟน
ในเรื่องของไมโครโฟนเดี๋ยวกดบันทึกตัวนั้นให้หน่อยนะครับ จะได้เห็นภาพนะครับ สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีครับ ต่อไปเป็นเรื่องของไมโครโฟนเนี่ยนะครับ
ครับ
ผมก็ทดสอบไปบันทึกภาพไปให้ท่านผู้ชมเห็นภาพ ไม่ low cut นะฮะ ไม่ปรับแต่งใด ๆ ทั้งสิ้น
ปล่อยแฟลตๆเลย
ถูกต้องแบบ flat flat เลย โทนของ JBL ก็
ประมาณนี้
ตาม character เขาเลย คือเสียงกลางหนาๆ อิ่มๆ นะครับผม
ครับผม
นะฮะ แล้วก็เคลียร์ในระดับหนึ่ง อันนี้คือเสียงใหม่ ถ้าขยับในฝั่งของ EV เป็นยังไงบ้าง เอาแบบแฟลตๆนะไม่ทำอะไรเลยนะ ในฝั่งของ EV เนี่ย ถ้าสัมผัสแรกนะ
ครับ
สัมผัสแรกนะฮะ ต้องบอกว่าเห็นไหมคือผมเน้นคำมันชัด
เป็นยังไงฮะ กลางแหลมชัดเจน
เคลียร์มากๆนะครับนะครับ โดยส่วนตัวถ้าเกิดถามว่าเรื่องของกลางแหลมผมก็ต้องพูดตรงไปตรงมา เดี๋ยวเขาบอกว่าการรีวิวนี่ก็คือการเอาสินค้ามาอวย ไม่ใช่ ผมต้องบอกตรงตรงเลย
ครับ
ต้องพูดอย่างนี้ต้องบอกตรงๆว่ากลางแหลมของ EV เคลียร์กว่า
ตาม character ของเขา
ถูกต้องท่านผู้ชม แต่มันก็จะมีแบบว่าดีเด่นสลับกันไปในแต่ละด้าน
ถูกต้องครับ
นะครับผม
ครับ
ทีนี้เรื่องของไมค์เนี่ยผมว่าก็ไม่ได้ติดอะไร เพราะว่ามันสามารถปรับแต่งได้ low cut ได้แต่งนิดเติมหน่อยใช้ preset ได้นะ preset สำเร็จรูปเขาจะมีมาให้ใช้ low cut แปดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ของทาง EV เขา
ครับ
นะครับ ทางของ JBL เขาก็จะมี preset ให้เลือกเลยนะฮะ
อ่า
เอาแบบ speech อะไรแบบเนี้ยนะครับเพิ่มลดปรับแต่ง
อ๋อครับผม
อี คิว ได้นะครับนะฮะท่านผู้ชม
ครับ
ทีนี้ให้พี่เทพไปประจำการข้างหลัง อยู่ที่กลองไฟฟ้าท่านผู้ชมดูว่าการใช้กลองไฟฟ้าเนี่ย character เสียงโทนออกมาเป็นอย่างไร ใช้กลองเพราะว่ามันหนักหนาที่สุดละในเรื่องของ snare กระเดื่อง
ถูกต้องครับ
hi-hat อันนี้คือเสียงของ EVOLVE 30M นะท่านผู้ชมนะ
ครับ
ในฝั่งของ JBL กันบ้าง
All over them ties, sipping moonshine, reminiscing about them good old days, baby. This is how we do it in the country. In the country. You see, four by four, it ain't sixteen, it's just a way of life. four A M, freezing your butt off in the duck line, ripping lip out on the lake, that speaking my language. I know aliens exist, but this is how we out here living in the country. Gonna bring you back to life, take you on a Sunday drive in your white Rover, get some mud all over them tires. Sipping moonshine, reminiscing about them good old days, baby. This is how we do it in the country. Over them times, sipping moonshine, reminiscing about them good old days, baby. This is how we do it in the country. In the country. You see, four by four, it ain't sixteen, it's just a way of life. four A M, freezing your butt off in the duck line, ripping lip out on the lake, that speaking my language. I know aliens exist, but this is how we out here living in the country. Gonna bring you back to life, take you on a Sunday drive in your white Rover, get some mud all over them tires. Sipping moonshine, reminiscing about them good old days, baby. This is how we do it in the country.
เป็นยังไงกันบ้างครับผมท่านผู้ชมฮะสำหรับเสียงของสองตัวนี้
อ่า
เราอาจจะทดสอบสั้นนะเพราะอย่างที่บอกเราทำคลิปสั้นแต่ให้เราสองคนสรุปให้เนี่ยได้ใจความแบบนี้ท่านผู้ชมเพราะก่อนที่เราจะอัดคลิปเนี่ยเราต้องลองเล่น
ครับ ครับ ถูกต้องครับ
พูดถึง EV ก่อน EVOLVE 30M เนี่ย
อ่าฮะ
คือสไตล์ EV เนี่ยมันเคลียร์ชัดใสมากๆมันถึงถูกใจนักดนตรี
ชัด ถูกต้องครับ
ท่านผู้ชมฮะซับวูฟเฟอร์เขาปรับปรับเลเวลแยกได้ไง
อือฮึ
กระเดื่องแน่นๆตับๆมีหัวโน้ตนะ
ครับ
แต่บางทีมันก็จะออกแนวแข็งๆนิดนึงนะ
ออกกันแนวกระชับ
กระชับนะท่านผู้ชมพอในฝั่งของ
ครับ
JBL เป็นไง มันนวลๆไง
ออกนวลๆออกลึกๆนะ
พูดถึง sub นะท่านผู้ชมนะ sub นุ่มๆนวลๆกลางแหลมก็แบบกลืนกันดีเลยเสียงแบบ
ครับ อ่ะ
character JBL ออกแนว live sound สดๆหน่อย
ครับผม
นะใช้ได้เสียงดีท่านผู้ชมตัวเนี้ยนะครับถามว่ามีอะไร comment อีกไหม
อือฮึ
มีอะไร comment อีกบ้างโดยส่วนตัวนะท่านผู้ชมนะจากการใช้งานผ่านกลองเนี่ยมันเห็นอะไรบางอย่าง
อ่าฮะ
JBL พูดถึง JBL ก่อน
ครับ
นะฮะเราเปิดเลเวลคือระดับนึงอะนะครับเราขึ้น gain เราปรับ volume แล้วเราตีกลองเราโซโล่ตุ้ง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 บางทีเนี่ยมันจะมีไฟ limit ขึ้นมาให้เห็นอยู่บ่อยๆนะฮะคือไม่ใช่ไวไปหน่อยหรอกมันก็ต้องมองว่าความต้องการของผู้ใช้งานเนี่ยของเราเนี่ยเราอาจจะอยู่ในห้องที่มีขนาดใหญ่มากๆแล้วเราอยากจะเปิดดังๆเพื่อ
อ๋อ limit ขึ้นไวไปหน่อย
test ดู character เสียงของเขา snare ออกมาเป็นยังไงกระเดื่องออกมาเป็นยังไง
ครับ
ทีนี้พออัดหนักๆเข้า JBL จะขึ้นคลิปให้เราเห็นอยู่บ่อยๆในฝั่งกับการพูดถึงเจ้า EV EVOLVE 30M
เป็นไงฮะ
คือมันต้องพูด point นี้เพราะอะไรรู้ไหมคือ EV เนี่ยเปิดดังเท่า JBL ไม่มี peak ไม่มีคลิปไม่มีอะไรทั้งนั้นอ่ะ
ครับ
และยังไปได้อีก
แสดงว่า headroom เหลือ
คือแอมกำลังขับเยอะ
ๆอืม
ท่านผู้ชมต้องพูดอย่างนี้แล้วกันทั้งทั้งที่วัตต์ในสเปคบอกว่าไง
หนึ่งพันวัตต์
อันนี้
หนึ่งพันห้าร้อยวัตต์
ท่านผู้ชมในสเปคอาจจะคุยถึงในแง่ของวัตต์ peak อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ไม่เป็นไรในการใช้งานจริงเนี่ยในเรื่องของกลองเนี่ยยกให้เจ้า
วัตต์พีค ครับ
EV เขา
ครับ
แต่ตอนเปิดเพลงท่านผู้ชมฮะเจ้า JBL เปิดได้ดังนะ
เปิดได้ดัง
เปิดได้ดังพอสมควรเลยและในเรื่องของภาพรวมของเสียงเพลงผมให้ JBL นะ
ก็ออกนวลกลมกล่อม
ฟังเพลงเพลินๆนานๆทาง EV เนี่ยเขาจะออกแนวแบบว่าแข็งๆกระชับกระชับใสๆหน่อย
ใสๆชัดๆเคลียร์ๆครับ
คมๆซิบๆอะไรอย่างเงี้ย แน่นอนเลยนานาจิตตังเลย
ครับ
นะครับนานาหูตังได้ไหมอันนี้ไม่ใช่นะอ๋อโอเคนะคือแล้วแต่ชอบจริงๆท่านผู้ชมและนี่ก็คือทัศนะของพวกเราสองคนนะฮะสำหรับผลบอลในคืนนี้
จิตตัง <laughs> ครับ ไม่ใช่ฮะ
ท่านผู้ชมประมาณนี้แหละฮะเพราะว่าพยายามจะรวบแล้วอะจุดที่มันที่มันแบบรู้สึกจริงๆว่ามันต่างกันยังไงแล้วก็จุดที่มันใช้งานบ่อยๆ
ครับ ครับผม
จุดที่ไม่ค่อยได้ใช้งานจะไม่พูดถึง
ครับ
นะท่านผู้ชมประมาณนี้แล้วกันแน่นอนว่าท่านผู้ชมเป็นผู้ตัดสินนะครับในส่วนของทั้งหมดนี้นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะก็เรียนเชิญทดสอบทดลองได้ด้วยหูของท่านเอง
ครับ
ที่ช็อปหน้าร้านของเรา
ถูกต้องครับ
หรือในเบื้องต้นฮะเข้าไปป้ายยานะฮะตัวท่านเองนะฮะที่เว็บไซต์ของเราครับผมที่เว็บไซต์ของเราที่
<laughs> เข้าไปเยี่ยมชม
ดับเบิลยู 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 ดอท sounddd.shop ครับผมก่อนจบคลิปครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนและทีมงานแล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าเน้นย้ำกันทุกครั้งก่อนจากกันว่าซื้อเครื่องเสียงดีๆได้ความรู้สึกดีๆมีที่นี่ที่เดียวที่
สาวดีดีดอทช็อป
sounddd สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ